สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแนวทางดีๆนะครับ แนวทางที่จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ ท่านกำลังติดตาม YouTube นะครับ ทางช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จำเสียงนี้ให้ดีนะครับ เสียงนี้ต้องอยู่ในช่องนี้เท่านั้นนะครับ ของแท้และต้นฉบับดั้งเดิมนะครับ สูตรเด็ดเลขชุดเดียวลุ้นตลอดชีพนะครับ ในปี สองห้าห้าเก้า นะครับ เข้าถึง ยี่สิบสอง งวดนะครับ หลุดแค่ สอง งวดเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันว่านะครับ กลุ่มตัวเลขนะครับ ชุดนี้มีตัวเลขตัวไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ เลขชุดนี้นะครับ เป็นเลขกลุ่มตัวเลขตายตัวนะครับ ที่ให้ท่านนั้นนำไปลุ้นเป็นแนวทางในตลอดชีพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากนะครับ ลดตัวเลขให้น้อยลงนะครับ ก็นำไปเปรียบเทียบนะครับ ตัดเลขดับหรือว่าชนเลขเด่นนะครับ ในแต่ละงวดนะครับ ที่สูตรคำนวณเป็นงวดๆนั้นให้ได้ชมกัน ก็ลองไปตัดตัวเลขกันดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มตัวเลขชุดหลักนะครับ ที่ให้ท่านได้ลุ้นกันนะครับ มาดูกันว่ามีตัวเลขตัวไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็ในปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ที่เข้าถึง ยี่สิบสอง งวดนั้นนะครับ งวดไหนเข้ากันบ้างนะครับเลขชุดเดียวลุ้นตลอดชีพนะครับ กลุ่มเลขเด่น เจ็ด ตัวมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่านก็คงจะเห็นหน้าจออยู่นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ สอง นะครับ แปด ห้า ศูนย์ หก สาม เก้า นะครับ นั่นก็คือ กลุ่มตัวเลขนะครับ หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านที่มองตัวเลขนะครับ เล็กนะครับ หรือว่ามองไม่ชัดเจนนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ท่านที่มองนะครับ ตั้งในโทรศัพท์นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ ตัวเลขนั้นมันจะเล็กนะครับ ให้ท่านเปลี่ยนนะครับ โทรศัพท์เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มขยายนะครับ อ่า ตัวเลขที่ท่านเห็นนั้นจะขยายเต็มหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่าลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มองตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขเล็กเกินไปนะครับ สอง แปด ห้า ศูนย์ หก สาม เก้า นะครับนี่คือ อ่ากลุ่มเลขเด่นตลอดชีพนะครับ มาดูกันนะครับมาดูกันว่าปีสองห้าห้าเก้านะครับ ยี่สิบสองงวดนะครับที่เข้านั้น เข้างวดไหนกันบ้างนะครับ พาไปชมวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเดือนมกราคมนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับกับสองตัวล่างนะครับเลขที่ออกก็คือ สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับล่างห้าศูนย์นะครับ อ่าที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับเลขที่เข้าก็คือห้ากับศูนย์นะครับเข้าล่างนะครับ นี่ก็คือหนึ่งงวดนะครับ งวดถัดมานะครับงวดถัดมา สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับกับสองตัวล่างของงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายออกแปดศูนย์ศูนย์นะครับ สองตัวล่างออกศูนย์เก้านะครับ ท่านจะเห็นว่านะครับงวดนี้เข้าทั้งสามตัวบนนะครับและสองตัวล่างนะครับก็คือแปดศูนย์ศูนย์และศูนย์เก้านั่นเองนะครับ งวดที่สามนะครับงวดวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกสาม หก สี่นะครับสองตัวล่าง ออกเก้าแปดนะครับอ่างวดนี้นะครับ สองตัวล่างนะครับเข้าเก้ากับแปดนะครับอ่าอยู่ในกลุ่ม เลขเด่นนะครับ ในสูตรนี้นะครับ งวดถัดมานะครับงวดถัดมา งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกหก แปด หกนะครับสองตัวล่างออกศูนย์ หกนะครับอ่า เลขเด่นที่ท่านเห็นในหน้าจอนะครับเข้าตัวไหนกันบ้างครับ เข้าทั้งแปดทั้งศูนย์ทั้งหกนะครับนั่นหมายถึงว่างวดนี้เข้าทั้งบนและล่างอีกแล้วนะครับ สิบหกมีนาคมนะครับอ้าว สิบหกมีนาคมสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออกเก้าหนึ่งแปดนะครับ สองตัวล่างออกสามสองนะครับ เก้าหนึ่งแปด สามสองนะครับอ่าเลขที่เข้าในงวดนี้นะครับเข้าคู่ล่างนะครับก็คือสามสองนั่นเองนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งงวดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับอ่าดูกันอย่างไวเลยก็แล้วกันนะครับหนึ่งเมษายนนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออกเจ็ด สอง ศูนย์นะครับ สองตัวล่างออกเก้า สองนะครับอ่า สองศูนย์กับเก้าสองนะครับอ่าเลขเด่นที่ท่านเห็นบนหน้าจอนะครับ เข้าทั้งสองศูนย์และเก้าสองนะครับงวดนี้เข้าบนล่างอีกแล้วนะครับอ่า วันที่สิบหกนะครับเมษายนปีสองห้าห้าเก้านะครับ อีกหนึ่งงวดนะครับเลขที่ออกนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ หก ศูนย์ เก้านะครับล่าง แปด เจ็ดนะครับอ่างวดนี้เข้าคู่บนนะครับก็คือศูนย์ เก้านะครับ มาถึงวันที่สองนะครับพฤษภาคมนะครับ สองพฤษภาคมปีสองห้าห้าเก้านะครับ เลขที่ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ได้แก่สี่ ห้า เก้านะครับ สองตัวล่างศูนย์ สองนะครับ บนนะครับคู่บนห้าเก้านะครับคู่ล่างศูนย์ สองนะครับอ่างวดนี้เข้าทั้งบนและล่างอีกแล้วนะครับ เข้าทั้งคู่บนและคู่ล่างนะครับก็คือห้าเก้ากับศูนย์ สองนะครับ วันที่สิบหกนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกเจ็ด สาม เจ็ดนะครับ สองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับอ่างวดนี้เข้าคู่ล่างนะครับก็คือ เก้าแปดนะครับอ่า ฟังไปด้วยนะครับแล้วก็มองนะครับตัวเลขบนหน้าจอไปด้วยนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ เลขที่ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ แปด สอง ห้านะครับสองตัวล่างหนึ่ง สี่นะครับอ่างวดนี้เข้าบนนะครับ เข้าบนแปด สอง ห้านะครับ อ่าเข้าสามตัวบนเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ไปต่อกันที่วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออก แปด หนึ่ง หกนะครับ สองตัวล่าง เจ็ด เก้านะครับอ่างวดนี้นะครับงวดนี้วันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับอ่า คู่สองตัวบนล่างนะครับงวดนี้ผิดไปหนึ่งงวดนะครับ อ่าผิดไปหนึ่งงวดแล้วนะครับก็คือ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ มาดูต่อกันที่วันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมนะครับ เลขที่ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สี่ หก สี่นะครับ สองตัวล่างออกห้า สามนะครับอ่างวดนี้เข้าคู่ล่างนะครับก็คือห้า สามนั่นเองนะครับ วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ด หก สี่นะครับสองตัวล่างออกห้า ห้านะครับ งวดนี้ออกเบิ้ลนะครับอ่าเลขห้าเข้านะก็จะเป็นล่างนะครับห้า ห้านะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งงวดนะครับ มาต่อกันที่นะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเก้า สาม สองนะครับสองตัวล่าง ห้า เจ็ดนะครับอ่า เก้า สาม สองนะครับงวดนี้ เข้าสามตัวนะครับเข้าสามตัวเลยนะครับก็คือเก้า สาม สองนะครับอ่ะอยู่ในกลุ่ม เลขเด็ดนะครับที่ท่านเห็นนะครับ มาที่นะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับสองตัวล่างออกสาม สามนะครับ อ่างวดนี้นะครับเลขออกเบิ้ลนะครับ เข้าคู่ล่างนะครับก็คือสาม สามนะครับ ผ่านผ่านไปอีกหนึ่งงวดนะครับ มาดูงวด นะครับหนึ่งกันยายนนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ เลขที่ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ หก แปด สี่นะครับสองตัวล่าง หก สองนะครับ เลขที่เข้านะครับก็คือคู่ล่างนะครับหก สองนะครับ เข้าอีกหนึ่งงวดนะครับ สิบหกกันยายนนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หก ห้า ศูนย์นะครับ สองตัวล่างออกสี่ สองนะครับงวดนี้เข้าสามตัวบนนะครับ เข้าสามตัวบนเลยนะครับหก ห้า ศูนย์นะครับ อ่าดูตัวเลขบนหน้าจอนะครับ เข้าสามตัวนะครับสำหรับงวดที่สิบหกกันยายนนะครับ มางวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือว่าสามตัวบนนะครับ เลขที่ออก หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับสองตัวล่างนะครับออกสาม สามนะครับอ่างวดนี้เข้าทั้งคู่บนและคู่ล่างนะครับ ก็คือศูนย์ สองนะครับกับสาม สามนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับงวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหก กันยายน อ่างวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับขออภัยนะครับสิบหกตุลานะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออก เก้า สี่ เจ็ด นะครับสองตัวล่าง ออกเก้า แปดนะครับอ่างวดนี้เข้าล่างนะครับก็คือคู่ล่างนะครับเก้า แปดนั่นเองนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกสี่ สาม แปดนะครับ สองตัวล่าง แปด หกนะครับงวดนี้เข้าทั้งคู่บนและคู่ล่างนะครับก็คือสาม แปด กับแปด หกนะครับอ่าดูตัวเลขบนหน้าจอได้เลยนะครับ สาม แปดกับแปด หกนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับอ่างวดสิบหกพฤศจิกายนปีสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออก สาม แปด สามนะครับสองตัวล่างออกสี่ สี่นะครับ อ่างวดนี้เลขที่เข้านะครับก็คือแปด สามนะครับเข้าบนนะครับ อ่าเข้าเบิ้ลและเข้าหามนะครับ สาม แปด สามนะครับก็เข้าเป็นสามตัวไปนะครับ งวดหนึ่งธันวาคมนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับ หนึ่งธันวานะครับปีสองห้าห้าเก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออก ศูนย์ หก เก้านะครับสองตัวล่าง ออกเจ็ด เจ็ดนะครับงวดนี้นะครับเข้าสามตัวบนนะครับ ตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับเลขที่ออกศูนย์ หก เก้านะครับเข้าสามตัวบนเลยนะครับ ก็คือศูนย์ หก เก้านะขออภัยนะครับออกศูนย์ หก เก้านะครับอ่าเข้าศูนย์ หก เก้าเลยนะครับ มาที่นะครับงวดสิบหกธันวานะครับสิบหกธันวาปีสองห้าหกศูนย์เอ่อสองห้าห้าเก้านะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกสอง แปด หกนะครับสองตัวล่างออกสาม ห้านะครับ อ่างวดนี้นะครับ สอง แปด หก ล่างสาม ห้างวดนี้เข้าทั้งสามตัวบนและสองตัวล่างนะครับ อ่าสอง แปด หก สาม ห้านะครับ บนหน้าจอนะครับอ่า ถูกสามตัวสองตัวเลยนะครับ งวดวันที่สามสิบนะครับสามสิบธันวาคม ปีสองห้าห้าเก้านะครับเป็นงวดสุดท้ายนะครับ งวดสุดท้าย ของปีห้าเก้านะครับสามตัวท้ายเลขที่ออกเจ็ด สอง หนึ่งนะครับ สองตัวล่างออกสี่ หกนะครับอ่างวดนี้นะครับงวดส่งท้ายปีนะครับ หลุดเป็น งวดที่สองนะครับของปีสองห้าห้าเก้านะครับก็จะเห็นได้ว่า อ่าตัวเลขนะครับชุดนี้นะครับ หลุดแค่สองงวดนะครับแล้วก็ เข้าถึงยี่สิบสองงวดนะครับในปีสองห้าห้าเก้านะครับพี่น้องสมาชิกหลายๆท่านนะครับพี่น้องนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ ท่านก็ลองติดตามนะครับตัวเลขชุดนี้กันดูนะครับว่าปีสองห้าหกศูนย์นะครับ ในอีกยี่สิบสามงวดนะครับ เลขในชุดนี้จะเข้าสักกี่งวดนะครับท่านก็ลองเก็บไว้ พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับอ่าทั้งหลายทั้งปวงเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในตัวของท่านในการตัดสินใจ เลือกตัวเลขในแต่ละสูตรด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมบันทึกนะครับผมบันทึก ประมาณเวลาสองทุ่มนะครับ ของวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับปีสองห้าหกศูนย์นะครับ ก็คาดว่าจะนำให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เป็น วันแรกก็คือน่าจะเป็นวันที่สิบแปดนะครับมกราคมปีสองห้าหกศูนย์นะครับก็ติดตามเพิ่มเติมได้นะครับทาง YouTube ช่อง เลขเด่นเลขวิ่งนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ กดการแจ้งเตือนนะครับก็จะแจ้งเตือนทันทีที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เพิ่งแวะเวียนกันเข้ามาใหม่ๆหรือว่าไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็พิมพ์คำว่า YouTube พิมพ์คำว่าสูตรหวย เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นเป็นอันดับต้นๆให้ท่านได้เห็นกันนะครับ ก็ฝากไว้ให้ท่านติดตามนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอและแนวทางต่างๆนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับสำหรับผมแล้วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับนักเสี่ยงโชค ทุกๆท่านที่ติดตามผลงานผมอยู่ด้วยนะครับ หากท่านมีโชคมีลาภนะครับหลายๆท่านนะครับเคยคิดจะติดต่อนะครับเข้ามาอ่า ตอบแทนน้ำใจนะครับ อันนี้ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับพี่น้องอ่าที่ติดต่อกันเข้ามานะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าไม่ได้หยิ่งนะครับอ่าเรื่องเงินทองนะครับ พูดตรงๆก็คือใครก็อยากได้นะครับแต่ว่าอ่าเมื่อผมนำมาแบ่งปันแล้วนะครับอ่าบางสูตรนั้นก็อาจจะมี หลุดนะครับบางสูตรนั้นก็อาจจะมีถูกนะครับแล้วก็ ที่พี่น้องนะครับสมาชิกหลายๆท่านที่ถูกนะครับกับแนวทางที่ผมได้ให้ไป อ่าก็เป็นเพราะว่าดวงของท่านนั้นนะครับประจวบเหมาะมาประกบกับ แนวทางที่ผมได้ให้ก็ทำให้ท่านได้มีโชคมีลาภนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับน้ำใจดีๆที่มีให้กันนะครับ เงินที่ท่านได้นะครับจากแนวทางจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้ท่านแบ่งส่วนหนึ่งนะครับให้บิดามารดาให้ผู้มีพระคุณนะครับผู้ที่เลี้ยงดูเรามานะครับ ผลบุญเหล่านั้นนะครับที่ท่านได้ตอบแทนที่ท่านได้ให้ไปนะครับ มันจะส่งผลให้ท่านนะครับมีโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งเกื้อหนุนในหน้าที่การงานของท่านเองนะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ มันหมายถึงความกตัญญูนะครับที่ท่านได้มีต่อผู้มีพระคุณนั่นเองนะครับ จะเป็นสิ่งเกื้อหนุนท่านไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกท่านใดที่ติดตามผมอยู่จนจบคลิปนะครับ ก็หวังว่าจะได้สิ่งดีๆนะครับเป็นแง่คิดนะครับ เป็นแนวทางบ้างนะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe หรือไม่ก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ได้นะครับสำหรับผมก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้ติดตามผลงานมาจนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ